ของจริงก็กระพริบ สวัสดีครับ ทุกทุกท่านครับ วันนี้อยู่กับผมครับช่างสัน NS Music นะครับผม แน่นอนว่าช่วงหลังเนี่ยเราจะไม่ค่อยได้รีวิวแอมป์ประกอบสักเท่าไหร่นะครับ เนื่องด้วยต้นทุนการผลิตในการประกอบ power amp ค่อนข้างที่จะสูงนะครับผม แล้วก็มีลูกค้าเก่านะครับที่ทำรถแห่นะครับผม ลูกค้าเคยซื้อตัวที่เป็น เอ บี Bit นะครับไปขับเบสนะเขาบอกว่ามันแรงดีนะครับ แต่อยากให้ได้เป็น NS ทั้งระบบเลยนะ ก็เลยสั่งเป็นแท่นขับกลางและแท่นขับเสียงแหลมไปเพิ่มนะครับ ในรถแห่ของเขา ลูกค้าอยู่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ อยู่ทุ่งสงนะ
ไม่ใช่
เออสิชลนะครับ
อะไร
ลูกค้าอยู่สิชลนะครับ จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับผม ก็ลูกค้าเขาขอดูวิดีโอก่อนที่จะจะส่งนะครับผม ก็ถ้า ถ้าไม่ถ่ายวิดีโอให้ดูเขาก็ไม่อยากเขาก็คือเขาไม่อยากไปเปิดฝาดูหน้างานนะครับ ไม่อยากเปิดฝาดูที่บ้านก็คือ อยากเห็นภายในเป็นอย่างว่า สวยไหมอะไรไหมแบบเนี้ยก็คือว่าปิดฝาไปแล้วเขาจะยกขึ้นรถเลยนะครับเขาจะไม่เขาอยากเห็นเป็นวิดีโอก่อนก่อนโอนแล้วกัน <laughs> นะใช่ไหมน้องลูกค้าอยากเห็นวิดีโอก่อนโอนเงินนะครับ อ่า ตัวนี้เป็นตัวที่เขาจะเอาไปขับกลางนะครับผม เป็นรุ่น NS สองพัน นะครับ ชัดเจนไหมในกล้องนะ NS สองพัน นะครับ ราคา หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะครับผม ประมาณนี้เลยภายในนะครับผมนะครับ balance input นะครับผม boost ได้มีปุ่มกด boost มีปุ่มกด parallel นะครับผมแล้วก็ประมาณนี้เลยนะครับหม้อแปลงซีคอนะครับผมดูการเดินสายนะครับ ช่างเราฝีมือดีนะครับดูเขาดูการเดินสายน้องนะครับ การเดินสายไฟนะครับ สายไฟมีสีเป็นโค้ดมาตรฐานนะครับ ไฟลบใช้สีเหลืองนะครับ ไฟบวกใช้สีแดงนะครับผม speaker ใช้สีเหลืองอ่าใช้สีฟ้านะครับผมนะครับ ประมาณนี้ กาวก็ใช้สีดำนะครับนะครับ ราคาหนึ่งหมื่นสองพันบาทผม อันนี้ลูกค้าจะเอาไปขับกลางข้างละสี่ดอกบนรถแห่นะครับผม ขับกลางได้ข้างละสี่นะครับ ถ้าเอาไปขับเบสก็เล่นข้างละสองนะครับผมนะ ก็จำนวนสองแท่นเลยนะครับ ตัวที่จะเอาไปขับแหลมนะครับ เอาไปขับแหลมลูกค้าเล่นเป็นแหลมจรวดนะครับผม แล้วก็เป็นแหลมเจ็ดห้าศูนย์นะครับ ปากลายอาเลประมาณเนี้ยเขาก็จะเอารุ่น NS พันสอง นะครับ ตัวนี้ราคา แปดพัน บาทนะครับผมนะ ราคาค่อนข้างสูงนิดนึง แต่แน่นอนว่าเรารับประกันตลอดชีพนะครับผม ภายในประมาณนี้เลยนะครับหม้อซีคอเหมือนกัน ดูลักษณะการเดินสายอย่างสวยงามเลยนะ นี่เลย พันสองทั้งหมดสี่แท่นนะครับ พันสองทั้งหมดสี่แท่นเลยนะครับ ก็คือเอาไปขับแหลม พร้อมกับมอนิเตอร์ด้วยนะครับผม ขับแหลม ขับแหลมเห็นว่าจะใช้สองแท่นนะครับ เรามอนิเตอร์อีกสองแท่นนะครับผม เสียงกลางก็ใช้สองแท่นนะครับ ประมาณนี้เลยนะ ราคาหนึ่งหมื่นสองพันบาท ถามว่าแพงไหมก็ อยู่ในเกณฑ์ที่ ยังพอสู้ไหวอยู่นะครับผม เพราะว่าต้นทุนการผลิตก็ค่อนข้างที่จะสูงนะครับ นะ อ่ะด้านหลังนะครับ ด้านหลังมีหลายท่านถามว่า เป็นอย่างไรนะครับผมด้านหลัง ยังไม่ยึดน็อตนะยังไม่ยึดน็อต น็อตมาแล้วแต่ยังไม่ได้ใส่ อ่าเป็น เอ็กซ์ แอล อาร์ นะครับ Input นะครับ Input เอ็กซ์ แอล อาร์ นะครับผม ที่จะลิงก์ไป Power Amp ตัวอื่นก็ใช้จุด เอ็กซ์ แอล อาร์ หูพูดให้เมียลิงก์เข้าไปเลย ประมาณนี้ แล้วก็ Speakon นะครับผม Speakon ไปลำโพงนะ ถ้าลูกค้าไม่มี Speakon ก็ใช้แท็บดำแดงนะครับเขาเรียกว่า binding post นะครับ ก็ได้เช่นกันนะ ปุ่มด้านหลังก็เป็นปุ่ม parallel นะครับ ปุ่ม parallel ในกรณีที่ต่อสายสัญญาณข้างเดียวแล้วกด parallel เสียงจะมาสองข้างนะครับ ถ้าใช้สองข้างก็ เอาออกนะครับผม ประมาณนี้ ปุ่ม boost ก็กดกด boost เข้าไปเพื่อเพิ่มเสียงนะครับ สมมุติว่าดังแรงอยู่แล้วอ่ะ ถ้ากดคำว่า boost เนี่ย กดเข้าไปอ่ะเสียงจะดังเพิ่ม หก ดี บี นะครับผม แต่ถ้าเสียงมันดังอยู่แล้วเรากดเพิ่มเข้าไปอ่ะเสียงมันจะแตกเลยนะครับผม เพราะฉะนั้นเบื้องต้นยังไม่ต้องกดนะครับ ลองใช้งานไปก่อนนะครับผม ถ้ามันดังไม่พอค่อย boost นะครับ ประมาณนี้นะครับ parallel กับ boost นะครับผม ประมาณนี้เลย โอเค นะครับ แล้วก็ มีตัว Class D ตัว ดี สามหก นะครับผม ตัวนี้ก็เดี๋ยวจะ รีวิวในคลิปถัดไปนะครับ ยังไม่พูดถึงนะ เป็นรุ่นใหม่ล่าล่าสุดนะครับผม ดี สามหก ราคา หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับผม จะถูกกว่ารุ่นเก่านะครับ รุ่นเก่า หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อย ใช่ไหม เออรุ่นเก่า หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อย เราลดต้นทุนการผลิตนะครับ พวก capacitor อะไรที่มันเกินความจำเป็นเราก็ตัดออกไปนะครับ แต่ก็แรงเหมือนเดิมนะครับผม ก็ลูกค้าส่วนใหญ่ที่ซื้อ ดี สามพันหก ไปก็จะไปขับกลางนะครับ ส่วนใหญ่เขาไปขับกลางกัน ก็ไม่ต้องใช้อะไรแรงมาก แต่ขับเบสก็ได้อ่าเบสข้างละสองกลางข้างละสี่นะครับผม หรือว่าจะเล่นกลางข้างละสี่ก็สบายเลยทั้งวันนะครับ ประมาณนี้แล้วกัน ก็ทั้งหมด สอง สี่ หก แท่นนะครับ หกแท่นนี้เดี๋ยวผมจะส่งให้ลูกค้าวันนี้เลยนะครับ เดี๋ยวทำการแพ็คเนี่ย ก็จะมีกล่องที่เตรียมแพ็คนะครับ นะครับ เตรียมแพ็คนะครับ ผมก็เราจะมีโฟมนะ เห็นโฟมข้างบนนั้นไหม นะ เป็นโฟมที่เรา ใส่หัวท้ายนะครับ แล้วก็เอาใส่กล่องนะครับผม เป็นโฟมสั่งมาเหมือนกันโฟมก็แสนกว่าบาทนะครับโฟม ใช้มาสองปีแล้วยังไม่หมดเลยครับโฟมครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ เดี๋ยววันนี้ส่งให้เลยครับลูกค้าที่สิชลจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับผม ก็เห็นคลิปนี้แล้วก็โอนเงินได้เลยนะครับ <laughs> โอเคสำหรับวันนี้นะครับสำหรับท่านที่อยากได้ power amp นะครับ ก็สามารถติดต่อเข้ามาสอบถามได้นะครับ เราไม่ใช่มีแค่เพียงแค่พันสองและสองพันนะครับ เรามีหลายรุ่นนะครับอ่าก็จะมีหลายรุ่นที่ตัดออกไปที่ไม่ผลิตแล้ว แล้วก็จะมีบางรุ่นที่ทำเพิ่มขึ้นมานะครับ ก็ลองติดต่อเข้ามาสอบถามได้นะครับพันวัตต์สองพันวัตต์พันสองร้อยวัตต์พันหกร้อยวัตต์ก็ติดต่อเข้ามาสอบถามว่าราคาเท่าไหร่นะครับ ราคาผมก็ไม่ค่อยแม่นนะครับ ผมก็ขนาดราคาแค่สองรุ่นผมยังต้องเขียนติดมือเลยนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ โอเคสำหรับท่านที่อ่า รับงานที่เป็นรถแห่เครื่องไฟอ่ะถ้าสั่งแท่นเยอะๆแบบเนี้ยผมมีราคาพิเศษให้นะครับผมราคาพิเศษหรือว่าอาจจะ ราคาอาจจะเท่าเดิมแต่จะส่งฟรีแล้วกันเนี่ยอันนี้ค่าส่งก็แท่นละสองร้อยห้าสิบถึงสามร้อยแล้วต่อแท่นนะครับผม ค่าส่งก็เล่นไปเป็นพันกว่าบาทเลยนะครับ นะรุ่น หกพัน ก็ส่งไปแล้วลูกค้าก็ใช้งานแล้วเขาว่าถูกใจก็สั่งแท่นขับกลางและแหลมเพิ่มนะ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับท่านที่สนใจ Power Amp นะครับก็ติดต่อเข้ามาสอบถามนะครับฝาก NS Music ไว้พิจารณาอีกหนึ่งแบรนด์นะครับถ้าคิดถึง Power Amp ขุมกำลังแรงๆนะครับก็รับประกันตลอดชีพด้วยนะครับก็ฝาก NS Music ไว้พิจารณานะครับผมโอเค แล้ววันนี้นะครับถ้าหากคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่นะ โอเค เดี๋ยวคลิปหน้าจะรีวิวตัว สามพันหกร้อย ให้ให้ฟังนะครับผม ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวส่งวันนี้นะครับ โอนเงินได้เลยครับผม